ไป
รั้วของชาติ
อ่า
รั้วของชาติ มันเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ทันกลัวมาไม่ทันพี่
ยศอะไรอ่ะ
เพิ่งเข้า
เข้าเหรอสอบติดเงี้ยเหรอ
เป็น
แหม
ฮะ
<laughs> ดูเล่น
อ๋อไม่เป็นไรพี่ออกได้ออกได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่น้ำไปเอาหมวกแป๊บนึง
ครับ ไหนอ๋อ
ใช่มันขึ้นลง
ไม่ได้ไม่ได้จบพี่ไปวันไหนอ่ะ ฮะ วันอะไรอ่ะ
มันพฤหัสถ่ายที่ไหนอะ
วัชรพลครับ น่าจะวัชรพล
กี่โมงอะคะ
เช้าเหรอ
วัชรพลพี่โอรู้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้กำลังคุย location อยู่
โอเค วัชรพล เรียบทางด่วน
เข้าไปพี่ไปฝากให้ผมหกล้านเปล่า อ๋อ
ไม่ถอนออก
ว้า
<laughs> ว้าย โอ้พี่น้ำก็ไม่ต้องถอนหรอก ระดับนี้แล้ว
ครับพี่ตับแล้วรูดสิ
ต้องระเบิดกระเป๋าเลยอะ
อะไรนะ
ต้องระเบิดกระเป๋าเลยอะ
เปลี่ยนไซส์ได้แล้ว อ่ะแล้วพี่โอยังไม่ออก
กำลังคุย location อยู่เลย
อ๋อ
เอาน้ำเอาอะไรไหม
ไออยู่ที่รถแล้วออกมา
ก็ดีนะพี่เอาน้ำเย็นดีนะพี่
เออเออ เออแล้วยศอะไรไม่บอกพี่เขาอะ
เออยศอะไรสรุป
เป็นพนักงานราชการปีหน้าสอบในสิบ
ตอนนี้เป็นพนักงานไปก่อน
อ๋อ เจ๋งว่ะอยากเป็นมั่ง
แต่สิหนูรับเลย
ไม่ทันแล้วตุ้ย
แล้วเข้าไปก็ไปเป็นพนักงานเฉยๆไม่ได้ทันมียศอย่างนี้นะ
ก็ยังค่ะต้องไปสอบในสิบอีกทีหนึ่ง
ใส่เต้าใส่เต้า
สอบเอายศอีกทีหนึ่ง
ก็มีอยู่แล้วเนี่ยเต้าอาศัยเด็ก
เอ้ย
ว้า
ว้า เขาให้จอดเต็มที่เลยน่ารักมากอ่ะ
อ๋อ ลืมบอก อ๋อเหรอ นี่เหรอ
เขารอตั้งนาน
วันเดย์
คนละหมู
เท่าไหร่ละ
เอาน้ำหนักหรือเอาอายุ
สี่สิบห้า อ๋อเหรอไม่บอกเลย
เที่ยวไปเหรอ ไปเลยเหรอ
วิ่งมาคนหนึ่งอ่ะทันไหมอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่นุชไงเขาทำอยู่ตอนนี้
อยู่แล้วละยี่สิบละ เจ็ด
จริงอ่ะ ใส่หมวกละเลิก ใส่หมวกแล้วเลิกถ่าย
ฝนตก
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวจะงานงอก
เสี่ยงมากเลยนะวันขี่มาวันเนี้ย เมื่อกี้กลางทางพี่ก็เจอฝน
ไม่คุยด้วยแล้วนะ
จะ คุยกับพี่โอแทนนะ
แต่เขาบอกกลับมาถึงไม่ได้แล้วบอกว่า หกโมง ก่อน เขาบอกว่า ใช่ ตอนนี้เขาจะดูแลหกโมงเช้า แล้วก็กลับไว้ ไม่ทันก็กลับไปนิดนึงเพราะว่าไม่ทันใช้เวลาทำงานแล้วทัน กลับ ใช่ มันมีขายกัน
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแล้ว
เข้ามาก็ได้ บ๊ายบายอยู่
เขาบ๊ายบายอยู่นะ
ตุ้ย
ครับผม
ป้าเขารอ bye bye
ป้าเขาบอกน่ารัก
รอ bye bye อยู่
แต่ตา
เราบ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะคะเป็นห่วง
ขับรถดีๆนะคะเป็นห่วง
ไม่คุยกับใครแล้วนะอะไรนะครับ
ป้าเขามาคุย
นะคะ
ขับรถดีๆเป็นห่วง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคเขาฟังเพลงแล้วนะ สวัสดีครับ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 
น่ารักไหม
น่ารักมากเลยเขาใส่หูฟังไปแล้วป้า
น่ารัก
ก็
ก็ เจอทีมรอมีแต่คนเขาบอกเขาจะไม่ออกโทรทัศน์แล้วก็จะออกตัวจริงแล้ว
น่าตกใจ